สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับ the difference of two square นะคะ หรือว่าการแยกตัวประกอบนะคะ ของพหุนามดีกรีสองที่เป็นผลต่างของกำลังสองนะคะ โอเค มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ สาม เอ็กซ์ ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสองลบ x บวกห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับเด็กๆยังจำตัวนี้ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้เนาะ หน้า กำลังสองลบหลังกำลังสอง แยกได้เป็นสองวงเล็บค่ะ หน้าหน้า หลังหลัง วงเล็บหนึ่งเป็นบวก และวงเล็บหนึ่งเป็นลบนะคะ โอเค ข้อที่หนึ่งเนี่ย ก้อนทั้งก้อนเนี้ยคือก้อนหน้านะคะ ส่วน ก้อนนี้ คือก้อนหลัง โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา เขียนกันเลย ใส่สองวงเล็บค่ะ โอเค หน้า หน้าของหนูก็คืออะไรลูก สาม เอ็กซ์ ลบสอง หนูก็เขียนเลยนะคะ สาม เอ็กซ์ ลบสอง หน้า สาม เอ็กซ์ ลบสอง หลังค่ะ หลัง x บวกห้า x บวกห้า โอเค และจากนั้นใส่เครื่องหมายบวก ใส่เครื่องหมายลบ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้สำคัญมาก ต้องใส่วงเล็บด้วยนะคะ ใส่วงเล็บด้วย เพราะจะมีผลเวลาที่คูณแจกแจงลบเข้าไป มันจะทำให้เครื่องหมายเปลี่ยนทันทีนะคะ บรรทัดถัดไปค่ะ ครูจะเปิดวงเล็บเนาะ สาม เอ็กซ์ ลบสอง บวกคูณ x ได้บวก x บวกคูณบวกห้า ได้บวกห้า สาม เอ็กซ์ ลบสอง ลบคูณ x ได้ลบ x ลบคูณบวกเครื่องหมายต่างกันคูณกันติดลบลบห้านะคะ สาม เอ็กซ์ บวก x มี x อยู่สามตัว บวกเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็น สี่ เอ็กซ์ เป็นหนี้สองบาท จ่ายไปห้าบาท เขาทอนมาให้สามบาท มีอยู่ สาม เอ็กซ์ ลบไป หนึ่ง เอ็กซ์ เหลือ สอง เอ็กซ์ เป็นหนี้สองบาท เป็นหนี้เพิ่มอีกห้าบาท เป็นหนี้เจ็ดบาท เรียบร้อยแล้วค่ะ สี่ เอ็กซ์ บวกสาม คูณกับ สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ด นะคะ คือผลลัพธ์ที่ได้จากการแยกตัวประกอบนะคะ โอเค เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเพิ่มมากขึ้น เอาอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ เป็นตัวอย่างที่สอง แทนแทนมาแล้วนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เราก็มาแยกก้อนหน้าแล้วก็มาแยกก้อนหลังนะคะ ก้อนหน้าก็คือ สี่ เอ็กซ์ ลบสาม ก้อนหลังก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหก โอเค แล้วเราก็ ทำสองวงเล็บเนาะ อ่า ทำสองวงเล็บ เขียนหน้าค่ะ หน้าก็คือ สี่ เอ็กซ์ ลบสาม สี่ เอ็กซ์ ลบสาม นะคะ หลัง หลังก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหก อ่า และหลังจากนั้นนะคะ เขียนบวก แล้วก็ลบ อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ บรรทัดที่สอง ทำการเปิดวงเล็บค่ะ สี่ เอ็กซ์ ลบสาม บวกคูณ สอง เอ็กซ์ ได้บวก สอง เอ็กซ์ บวกคูณหก ได้บวกหก สี่ เอ็กซ์ ลบสาม ลบคูณ สอง เอ็กซ์ ได้ลบ สอง เอ็กซ์ ลบคูณบวก เครื่องหมายต่างกันคูณกันติดลบ ลบหก นะคะ โอเค แล้วก็มาคำนวณค่ะ สี่ เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ สี่ บวก สอง เป็น หก เอ็กซ์ ค่ะ เป็นหนี้สามบาท จ่ายไปหกบาท ได้เงินทอนมาสามบาท สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ มีอยู่สี่ลบออกสองก็เหลือ สอง เอ็กซ์ เป็นหนี้สามบาท เป็นหนี้อีกหกบาท ก็ต้องเป็นหนี้เก้าบาท เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการ แยกตัวประกอบนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ หก เอ็กซ์ บวก สาม คูณกับ สอง เอ็กซ์ ลบเก้า ค่ะ ให้นักเรียนจดทั้งสองตัวอย่างนี้ลงสมุดนะคะ แล้วก็มารับลายเซ็นในคาบถัดไป อย่าลืมเช็คชื่อที่เข้าเรียนตรง ช่องแสดงความเห็นด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียนนะคะ แล้วก็เป็นคนดี แล้วก็เป็นคนเก่งของคุณครู แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ บ๊ายบาย เจอกันที่โรงเรียนค่ะ